ไอ้แล้วแล้วผมชอบให้เขาบอกเลยแล้วผมก็ตัดเขาบอกเลย
Something good that.
เฮ้ยบ้านนี้ของผมนี่
ของผมอะไรเล่า
Hostile right here.
ไม่มีหรอกครับ
First blood on the enemy.
น้องหนึ่ง
Reload
โหดจังวะ
I killed an enemy.
ดาวมัน
I knew you were an asset to this team.
ก็แตกหนึ่งเอ้ยเกือบแตกยังไม่แตกแต่จะแตกละคนเดียวคนเดียวมันแยกกันเขาเลือดจะน็อกเหลือหนึ่งน็อกสอง
Shooting at me.
ตัวท้ายตรงนี้ข้างนอก
Close. Look out, worlds.
โหดจัง วะคุณ
I'm leveled up and ready to upgrade.
ผมเล่นมาตั้งนานแล้วชั่วโมงกว่าแล้วนี่ตัวท้าย
Someone's got to take out the new kill leader. They're too cocky.
อย่ามันรอดฆ่า มัน
I've chosen and giving my shields a recharge.
คุณยิงตามเลยตามเลย
ซ้ำตัวเดิมเลยใช่ไหม
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งคุณล้มหนึ่ง
ผมเอา อ๋อผมกำลังไปเอาไอ้บัง
Downed an enemy.
เออล้มหนึ่ง
ผมตามไอ้บังทัน
Reloading.
คุณไหวบ้างมันล้มหนึ่งละเป็นไฟสองสองตอนนี้
The champion just fell. They must not be very good. Coming to kill us. There's cracked an enemy.
ผมเกือบตายเองดีนะ
Whole squad.
We have to defend this area.
สู้อยู่สู้อยู่
Making contact with enemy.
ซิปออกซิปออกซิปหนีไป
Any children, really. It doesn't have to be specific.
เอาแล้วเพื่อนไปปีนโชว์ตัวโอ้คุณเราจะสเตลยิง
ไอ้จิมมี่โดนไปร้อยหนึ่งคุณโดนกรอบมันด้วยเมื่อกี้กรอบแตกกรอบกรอบกรอบเล็กมันแตก
อยู่ข้างบน
The next.
ยิงได้ยิงได้ คิปปี้จะตายคิปปี้เหลือหนึ่ง
I am taking fire, friends. Throwing thermite grenade.
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
Hostile over there.
เพื่อนขอเลือดหน่อยเพื่อน
Thermite grenade out.
ไอ้นี่เที่ยว
Throwing arc star.
ยาวมัน
ลงไหมลงไหม
ล้มลง
Cracked an enemy shield.
ล้มสองตัวท้าย
Using grapple.
มันชุบเพื่อนอยู่คุณ
โดน
ตายแล้วมาท
Target spotted.
เนี่ยเอาป่ะตัวเนี้ยหนึ่งเอาผ่านป่ะหนึ่ง
นี่อยู่ตรงรั้วนี่ ยิงสองยิง
สองไป
Opening fire on the enemy.
เอ๊ะตายแล้วหน่อยนึงเออสวยอีกตัวนึงก็จะตายอีกตัวนึงก็จะตายเหลือหน่อยนึงนิวอะตามไปคุณตามไปอย่าให้มันหนีตัวท้ายตัวท้ายตอนนี้
The ring's moving, friends.
อ่ะคุณวกวกลงมา
หลังมาหลังมา
Giving my shields a recharge.
อยู่ไปดิ
Target spotted.
เข้าบ้านคุณเข้าบ้านเอาสักบ้านหนึ่งเล่นสักบ้านหนึ่ง
โอเคป่ะตามผมมา
How about this way? The enemies are shooting at me.
ที่มันโฟกัสผมมาคุณปั๊ม
Recharging shields.
เข้าวงเลยดีกว่าวะแมนรอดปะ
เอ่อ
Recharging shield.
ซิปมาบนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว
เขาอีกชิวขวาเขาชิวขวาชิวขวาชิดชิดด้วยชิวขวามา ชิวไม่ชิวขวามาไม่ชิวขวามา
ว่าไป
เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนยิงก่อแตกเพื่อนยิงเยอะมาก
เข้าเรื่อยเข้าเรื่อยตัวหนึ่ง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มสอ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 ง
ว้าวว้าว
Shots fired, man.
ตายแล้ว
Enemy shield.
ป่ะคุณเดินต่อ ไม่ต้องฉีกแล้ว
มีคนชุบมีคนชุบเอาเอาที่ชุบก่อนที่ชุบก่อนคุณ
Got one here.
ชุบเสร็จพอดี จะตายหนึ่ง
I am taking fire.
ขวามือ
น็อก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 ตัวท้ายหน้าผมหน้าผมสวย
วางวางที่ชิวที่ชิว
Move that way.
เฮ้ยมันวิ่งมาทางเรา ไม่อยากเล่นเลยว่ะไอ้ที่มันวิ่งทางเดียวกูเองอะไปทางนู้นเออออกไปเฮ้ยมีคนลอยมันมีคนเห็นไหมฝั่งนู้นอะไล่ไปฝั่งนู้นคุณพยายามมาฝั่งนี้
Let's move that way.
Move here bro น็อกน็อกจะตายหนึ่งน็อกสองน็อกสอง
ไม่ใช่
ดาวชูดาวชู
Giving my shields a recharge.
ตัวท้ายบนหลังต้นไม้เราเข้าเลยเราเข้าเลย
เขาบอก
เข้ามาก่อนไอ้หลังไอ้นั่นมันไปไม่ได้เนี่ยมันโดนดักอ่ะ
Check it out. Care package coming in.
เออไปช่างมันเถอะ
We should go that way.
เนี่ย bro ไม่ทันนะถ้าไม่วิ่งตอนนี้ไม่ทันเพราะมันอ้อมไกล
โยโยโย่ left right left right let's let's go let's go.
Come here bro.
This way.
อ๋อไม่ทันเลยวงมาแล้ว
Yep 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 yep.
And how about this way?
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซิปซิปเกาะให้
Found a heat shield here.
ผมทิ้งให้ชิวไว้ให้
ผมผมฮีได้ก่อนผมฮีได้ก่อนคุณเดี๋ยวค่อยฮี
ไม่ไม่ผมทิ้งให้ชิวให้ละลายเสร็จละลายไม่รอด
It's zipline time.
อ่า
ผมทิ้งไว้ให้ละลาย
ซิปเฮีย
Let's explore this way.
มีคนดักข้างหน้าอ่ะคุณพยายามเข้าบ้านนี้ได้ แล้วเราก็เล่นได้ละ
Might be something good this way.
โอเค
Need a hop up. Hammer point.
มีคนกลางซิปมาวะใครวะ
Doc, stay with me and keep the healing coming.
มาไปบุกกันข้างหน้าแล้วใช่ไหม
A little more. Me.
เนี่ยบ้านเนี้ย
ไม่
ยิงวะ
Hostile over there. Firing.
ยิงได้นะคุณ
เฮ้ยจะน็อกเขาเลือดห้าสิบตัวหนึ่งแม็กกี้
Enemy shield.
คุณมี energy แบ่งปะ
Thermite grenade.
ผมอยากไป craft อ่ะตายปะวะ
ไม่ไหว
Reloading.
Reloading.
ผมไป craft energy นะคุณเดี๋ยวผมมาขอไปรับแป๊บนึงมีคนเรียกที่ชุบ
Hostile over there.
ชุบนะชุบนะมีคนชุบนะข้างหน้า
โอเค
Replicator incoming, friends.
คุณขยับเลยก็ได้คุณนะ
Shot at.
ขยับเลยก็ได้
Let's move that way.
Follow me
Giving my shield to recharge.
หกคอร์สอะต้องรีบเข้ามีตี้ชุบแล้วก็ตรงนั้นตี้หนึ่ง
One minute. The ring isn't far.
Reloading.
ผมมี evac อยู่
Care package over there.
แต่ว่าเราวิ่งได้อยู่ก็วิ่งไป
Giving my shields a recharge. Care package over there.
Giving my shield to recharge.
ขวามือชุบคุณนะคุณนะผมเอาขวานะ
เอาขวาเลยรอยิงขวาเลยทาง
Great.
นั้น
Enemy spotted.
พี่เศษยิงเลยคุณไม่ต้องไม่ต้องให้มันลงมา
Grappling.
เดี๋ยวรอติดมาดี
Sending out another me. Damn, he's good looking.
Cracked an enemy shield.
เหลือหนึ่งน็อกน็อกรอตัว
Reloading.
รอตัวเที่ยกำลังจะลงมาข้าม
Down an enemy.
ผมขยับนะผมขยับไปหน่อยหนึ่งนะ
We should go this way.
Enemy killed. I took care of it, don't. It's Doom's o'clock.
เรามาเรามาขึ้นทิปเรามาขึ้นทิปเพื่อน
Sending out another me. Damn, he's good looking. Enemy shield cracked. Whoa, we got another squad here.
ไป
Faking him out with a decoy.
เข้าวง
We should go this way. Never mind.
เข้านะคุณเข้า นะ
Downed an enemy.
Replicator there for all your human needs.
มันยิงกันบนเขาเนี่ยบนเขา เนี่ยเห็นปะ
Target over there.
Reloading.
เราวิ่งเข้าฟรีเลยมั้งเนี่ยทางนี้ ทางโล่งๆสบายสะดวก
You're coming with me, Doc.
Shield battery here.
Ring's moving.
ไอ้เหี้ยสิบสามแต้มคุณนั้น
สิบแปด แต้มมาดิผมอะคุณ
Recharging shields.
เฮ้ยต้องแคป
Crafting.
โชว์แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
One minute, friends.
เก้าแบตโอ้เอาเลยเพื่อนผมผมเยอะมากแล้ว
โรแบกบวกร้อยห้าแปดตอนที่หนึ่งเราถึงจะบวกห้าร้อยคนไหนคนนั้นไปได้สามแล้ว
เล่นหินเนี่ยเล่น หินเนี่ย
Let's go over there.
ผมได้เลยอะตอนนั้นได้สามอะยิงหลังมันนะต้องเอาตัวเดียวกันนะคุณเอาเป็นหมอหรือไม่งั้นคอเซนอะ
อ่า โอเค คุณยิงก็ยิงพร้อมผมนะเพราะผมเป็น จี เจ็ด เว้ยคุณจะเอาตัวอะไรคุณปิงบอกผม
ข้างบน
บอกแค่บอกให้ชื่อพอ
Enemy over there.
อืม
สีบอกสีก็ได้คุณแต่ข้างล่างยิงฟรีนะคุณอ่ะตัวนี้ยิงฟรีฟรีตัวนี้ยิงฟรีคุณอ่ะ
กอมาแตก เอาตัวไหนเอาตัวไหน
นี่ตัวนี้เอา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 ตัวฟ้าเห็นปะสีมือเห็นปะ
หนึ่งสองไปสายฟ้าด้วยนัดเดียวสวย
สอง ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
There's another squad.
ผมปานปานเน็ตไปปานเน็ตไปคุณปานเน็ตไปผมโดนโดนเบิร์นโดนเบิร์นโดนเบิร์น
ผมไม่มีเน็ตพี่
Got a better in my mind.
Throwing thermite grenade.
เดี๋ยวผมกดให้ผมกดตีนี้ให้ไม่ให้มันมีที่เล่น
Giving my shield to recharge.
อีกที่หนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ว่ะ
Send in a decoy.
มันชุบอีกแล้ว
Wait, how do I know I'm not the decoy?
มานี่
Hostile spotted.
คุณผมกดให้อีกที่หนึ่งอยู่ไหนวะ
Reloading.
ผมกดให้
Recharging shields.
โอเค bro
คุณคุณ
ผมฉีกฉีกเลย
คุณไม่ต้องพีเยอะนะคุณ
อ่า ขาดเจ็บ
Taking fire, friends.
หมอเจ็บ
Reloading.
ขาเจ็บหมอเจ็บผมบีบให้มันเล่นไม่ได้ เอาแล้วตีหลังไม่ยิงมันนะ ตีหลังน็อกหนึ่ง คุณทำไอ้นี่ดิ อย่าให้มันรอดมันเป็นหมอ อ่าสวย
ที่ซ้ายมาคน
อันนั้นเป็นตีเศษครับตีซ้ายอ่ะเอาเลยเอาเลยตีซ้ายตีเศษเพราะว่าเพื่อนเพื่อนมันน็อกไปหนึ่ง
ไม่ไปตีนี้ตีนี้ตีนี้
ใช่มันสองคนมันสองคน ดันเลยได้ปะ
เฮ้ยระวังเน็ตร้อยร้อยโอนแล้ว
ดันเลยได้ปะมันสองคน
ได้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 
อยู่ข้างบนคนเดียวพอ
ดันดัน
เข้าเลือดเหลือหนึ่งสาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวท้ายตัวท้าย เอาเลยคุณตัวเดียว
เดี๋ยว
ขยับไปที่เดิมที่เดิมที่เดิม มันยิงกันอยู่ที่สุดท้ายคุณ เรายิงฟรีเรายิงฟรีคุณนะมามามา
Reloading. Shield.
น็อกน็อก
Taking fire, friends.
น็อกวันน็อกวัน
There.
อุ้ยผมจะตายว่ะ
Giving my shields a recharge.
ไอ้นี่เฮีย
Contact.
ผมน็อกหนึ่งแล้วอะตีล่าง แต่ไม่เป็นไรโฟเราอยู่ได้ยังนาน
Enemy shield.
น็อกน็อก
พูดมา
น็อกแล้วน็อกแล้ว ตายหมดตายหมดที่ท้ายที่ท้าย
รับที่ไทยเลยคุณที่ไทยนี่
บนหัวบนหัว น็อกน็อก
ตัวท้ายคุณตัวท้ายทางหมดเลย
ดาววันดาววัน ผมปั๊มปั๊มปั๊มมันชุบอยู่มันชุบอยู่
มันชุบอยู่ชุบอยู่
แม่ไม่รอผมก่อนนะผมปั๊ม โอ้โหไม่น่าเลยว่ะคุณ
โอ้ไม่ทันมาคนผ่านเนื้อผ่านหนึ่ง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  ผ่านหนึ่งคุณได้นั่นผ่านหนึ่งผ่านหนึ่ง สวย
กูยังไม่โดน
เพราะว่าช็อตนั้นอะคือผมต้องเล่นไว้เพราะว่ามันเลือดเหลือครึ่งหนึ่งมันไม่มีเกราะ แล้วก็ผ่าไปชุบขึ้นมาพอดีไว้คุณ
สวยครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกอย่าไปนับกับน็อก คุณเท่าไหร่
สี่พันสี่พัน damage
เอาลี่
แป๊บหนึ่งนะ
Contact with target.
อ่าการจะแตกตัวนี้
Frag out.
เจ็ดเก้าตัวนึงก็แตกอีกตัวหนึ่ง
อยู่ตรงไหนวะ กลาง
Reloading.
หมดละตีหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แบบเมื่อกี้
มันชุบปะ
ไม่ชุบไม่ชุบมันวิ่ง
ตีแคม
นี่ดิ แม็กกี้
We have taken out the champion.
มันไปจำกลาง
ชุบมาเลย
We just eliminated the whole squad.
นี่เจอผมก่อนเลย
Oh no.
ผมบำบาดแต่เอง
เข้ามา
เพื่อนจะแล้ว
ฟังกัน บัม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 แบบ
ถ้าอยู่แคปเล่นข้างบนได้
เขาเลยตรง pathfinder
Throwing thermite grenade.
ตัวจะแตกแล้วนึง
Recharging my shield.
ขวาขวาโยกขวาขวาดันมา
Contact with hostile.
ขวาฉีก
Contact with target.
ทำแป๊บ
เอาหมด
Giving my shields a recharge. Half the squads remain. Let's keep winning.
ระวังซ้ายด้วย
Who's ready to fly on a zip line?
สวยเพื่อน
I am.
มามามา
ทีโอ๊ย
สวยจะน็อก
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
โอ้โดนล่างโดนล่างโดนล่างยิงฟรีขึ้น
น็อก
Just us.
น็อกหนึ่งนะ
มามา
จะจะน็อกเหลือหนึ่งเลย
เอาเลยเพื่อน
Taking fire, friends.
น้องน้องน้อง
ก็จะแตก
หนึ่งหนึ่ง
We just eliminated the deploying the respawn beacon.
ผม บังโซนกระสุนเพื่อนใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่บางแบบ มันไม่เป็นไรแต่ยังไงมันยังน็อกอยู่ โดนยิงเต็มหลังไปปืดปืดสองปืดเมื่อกี้ ผัดกัน เฮ้ยซิปว่ะ
ที่สวย
Got them.
มาดิ
Recharging shields. Reloading. Direct hit.
เขาเลือดเป็นต้นไม้
จะน็อกหนึ่ง ขาดอะ
One minute. The giving my shields a recharge.
เพื่อนฉีกเล่นได้ปะ
เฮ้ยมีคนขึ้นมาแล้วตรงนี้ตัวหนึ่ง
โอเค ตรงบ้านใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ในบ้านในบ้านตัวเดียว
ในบ้านสองแล้วนะ
โอเคโอเครอเซอร์ไพรส์อยู่ เขาเห็นผมละ
กำลังไปอีกตัวหนึ่งนะ
เขาเลือด
ไอตัวยังอยู่ไกลอยู่
เฮ้ยไม่โดนเหรอวะ
ระวังระวัง
ระเบิด
เอ้ยนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ผมยิงไม่ได้ผม
หายละ
จะออกมันจะออกนะ
มองไม่เห็น
ผมออกผมออก
I am taking fire, friend. Giving my shields a recharge.
มุมปิด
ทางเดิมได้ครับถ้าจะเข้าวง
รู้สึกตี้นี้เล่นได้ รอแล้ว
ขาดจะน็อกขาดน็อกขาดน็อกขาดน็อก
สวยครับ
ผมปั๊มผมปั๊มผมดันเพื่อนเพื่อนคว้างระเบิดไปตรง mark แดงหน่อยได้ปะเนี่ยเดี๋ยวมันชุบ
เดี๋ยวนี้แค่มันได้ ได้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 
โดด
อ่าผมดันนะ
เออ
ผมดันตรงชุบเลย
ล็อกผมล็อกหมอเยอะ
ปั๊ม ก็แตก น็อกสองน็อกสอง
นอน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 
จะหมอ
Took out an enemy.
ก็แตก
ใช่
เอาขยับ
เอ้ยหลัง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 กลับมากลับมา
ตัวเดียวตัวเดียว ได้มั้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวสอง
Replicator incoming, friends.
อ่าสองตัว เอาไปเลย
สามตัว
สามเหรอ
สามแอบอยู่นี่
สามมา
อ้าวทำไมในแบบมีเห็นสองวะ
The enemies are shooting at me.
อ๋อมีซ้ายด้วยมีขวาด้วย
มัน มีซ้ายเลยเนี่ย
สองสองที่
นี่แค่เลือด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 
หน้าเพื่อนหน้าเพื่อน ผ่านน็อกผ่านน็อก
น็อก
ปั๊ม ปั๊มปั๊ม
ก็แตกคิวแคสจะน็อก เอาสองตัว
สองตัวสองตัวในแบบมีสองตัวเมื่อกี้
We just eliminated the whole squad.
เดี๋ยวหลังวะ
เป็นเป็นผ่านเป็นผ่านเป็นผ่านกันตีไปสามตัวเลยนะ ขึ้นบนระวัง
บนหัวเรา
ผ่านแล้ว
กลับออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
ออกไม่ได้ละเพื่อนจังหวะนี้ต้องเล่นละ ไม่ไม่งั้นโรบ้าตาย
ก็แตก
โอ้ตาย
ก็แตกสอง เพื่อนคานไปเรื่อยๆนะ ระวังระวังหลัง
เราจะ
ตัวอะไรตัวอะไร
จิปปี้จิปปี้จะตาย ปั๊มปั๊ม
โอ้ยจะท้องสองเลย
ปั๊มปั๊มปั๊ม
Shields a recharge.
ผ่านหนึ่งนะผ่านหนึ่งนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวผม
เฮ้ยในวงมีเคเบิลที่หนึ่ง
โอ้
โอ้โห bubble หมด
มีจะตาย
อืมไม่มี
ไม่มีเลย ตีเติร์นมาละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งข้างหลัง
สวย
เฮ้ยอยู่มันก้นดีฝั่งนู้นนะเฮ้ย
ตีน็อกละ
โอ้โหหลังก็มีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า โลกว่ะ หลายมุม ถือว่ามัน